สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแม่เพชรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แน๊กชาลีนะคะ ให้สัมภาษณ์นักข่าวหลายสำนักนะคะ อ่า เนื่องจากการเปิดตัว อ่า หนังหลังแฟนฉันนะคะ อืม นะคะ บอกว่า แน็กบอกว่าไม่ได้เป็นคนเลิกเก๋ไก๋นะคะ แน็กยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเลิกเก๋ไก๋นะคะทุกคนนะ แล้วก็บอกว่าโสดแล้วนะคะ ได้เลิกกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า เอ่อ มีการ เอ่อ เลิกกันหลังวันที่ สิบเก้า นะคะ หลังวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ เกือบ สอง อาทิตย์นะคะทุกคนนะ อ่า นักข่าวก็ถามว่า อ่า ร้องไห้ไหม แน็กบอกว่าร้องไห้หนักมากๆนะคะ แล้วก็มีความจริงใจ แล้วก็ได้วางแผนอนาคตไว้กับรักครั้งนี้มากๆนะคะ อืม และเขาบอกว่ามีงาน มีการรับงานคู่เป็นร้อยงาน แต่ก็ต้อง แคนเซิลนะคะ ก็ต้อง ก็ต้อง แคนเซิล วางแผนไว้เป็นร้อยงาน แต่ แคนเซิล ไป สิบ งาน เพราะว่าไม่อยากโกหก เอ่อ เอฟ ซี นะคะ ไม่อยากโกหก เอฟ ซี นะคะ คือไม่ทำต่อ อ่า เพราะว่างานทุกอย่างมันเกิดจากความรัก แต่มันเมื่อมัน แต่เมื่อมันไม่ ไม่ได้รักกันแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะทำต่อได้นะคะ แล้วแน็กก็ยังบอกขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายว่าที่เรื่องราวของเขาเนี่ยทำให้ ให้มันรกสมองของทุกๆคน และที่ออกมาพูดวันนี้ก็คือต้องการพูดความจริง เพื่อที่จะไม่ได้ เอ่อ เป็นการแบบ คาใจอะ เข้าใจไหม พูด พูด พูดให้ชัดเจนเพื่อที่ว่าจะไม่เป็นการคาใจ แล้วก็ไม่อยากให้ เอ่อ มันรกสมองหรือว่า เออ ไม่อยากให้มันรกสมองของพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้ว แล้วการที่เขาออกมาพูดอย่างนี้ เอ่อ เขาก็บอกว่ามีผลกระทบแน่นอน แต่เขาก็ต้องยอมรับว่ามันจะกระทบแบบไหนด้านไหนนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดเขาพูดออกมาพูดจริงๆตรงๆอย่างนี้ ถ้าโดนด่าให้มาโดนด่าเขาคนเดียว ให้มารุมด่าเขาคนเดียว เขาบอกว่าไม่ฟ้องแน่นอนนะคะ อืม นะคะ ไม่ฟ้องแน่นอน แล้วก็ไม่ให้ไป ด่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ ไม่ต้องไปด่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ ให้ด่าเขาแค่คนเดียว เขายอมรับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เอ่อ นะคะ แน็กพูดอย่างนี้นะคะ แล้วแน็กก็ยังยืนยันว่าต่อ เอ่อ ยังไงอะ ก็คือสิ่งที่เขาโพสต์มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับแน็กแล้วแหละ เพราะว่าเขาได้มีการ เอ่อ เลิกกันและพูดเรื่องนี้ไปล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะทุกคน อืม นะ แล้วน้องก็เอ่อให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนตรงมาตรงไปนะคะ แล้วการที่เขาออกมาพูดความจริงวันนี้หรือพูดอย่างนี้ โดยที่เขาแบบว่าพูดตรงๆแบบนี้ โดยที่ไม่ได้บอกว่า เออ เราจากกันด้วยดีนู่นนี่นั่นเนี่ย เอ่อ เขาคงโดนด่า แต่เขาก็บอกว่า เออ ถ้าจะโดนด่าก็ เอ่อ ยอมรับ ยอมรับความจริงนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็คือด้วยความบุคลิกของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็เลยบอกว่าเขาจะกลับไปมีความสุขแบบนี้ แล้วก็จะ คือยังไงอะ ขอโสดอีกสิบปีนะคะ ขอโสดอีกสิบปี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเขารอคอยคนคนนี้มา อ่า สักระยะหนึ่งพอเปิดตัว แต่เขาก็เสียดายความรักครั้งนี้ที่แบบมาไวไปไวนะคะ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้กำลังใจทั้งคู่ในเมื่อมันไม่ใช่ เปิดตัวแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ อ่า ยิ่งจบเร็วยิ่งเจ็บน้อย อ่า ทั้งคู่นะคะ ก็ขอให้ เอ่อ ทั้งคู่ อ่า มีความสุขกับการ อ่า เดินทางในส่วนของตัวเองและก็แต่ละคน ส่วน เอฟ ซี ก็ให้จบนะคะ เพราะว่าถือว่าเคลียร์จบแล้ววันนี้นะ มัน มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่แบบว่าโอเคตกลงกันแล้วว่า เออ มันไปต่อไม่ได้ก็คือจบแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งเริ่ม อย่างคนที่แต่งงานกันมีลูกมีเต้านะคะ สร้างครอบครัวกันเป็นสิบปี ยี่สิบปี ก็ยังเลิกกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ก็เลิกดีแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วย เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตข่าวบันเทิงของคู่รักต่างๆ ให้ทุกท่านได้ อ่า รับฟังนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ